วันนี้สายบุญห้ามพลาดครับ ผมจะพาทุกคนไปที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงนะครับ เป็นสถานที่ที่ผมไปถวายสังฆทานและทำบุญเป็นประจำเลยนะครับทุกคนนะครับ ว่าแล้วเราก็สตาร์ทรถเจ้า Camry มาทางพระรามสี่นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางซอยเล็กๆสุขุมวิท สี่สิบสอง ครับเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยและเกตเวย์เอกมัยนะครับทุกคน พอผมถึงถึงซอยนี้ปุ๊บ ผมเลี้ยวขวาปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดธาตุทองเลยนะทุกครับทุกคนครับ ทีนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมนะ เพราะว่าไฟถนนที่มารถที่มาจากด้านซ้ายก็จะยิงยาวตลอดนะครับ นี่เข้ามาทางประตูวัดนะครับ ด้านขวามือก็จะมีที่จอดรถเต็มไปหมดเลยทุกคนเนี่ยครับ ผมกดผ่านนะ กดประตูแล้วก็เข้าไปที่จอดรถได้เลยนะครับผมนะ จริงๆแล้วใช้เวลา สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงนี่ก็ฟรีนะครับทุกคนครับ น่าจะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดลองปรึกษาเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมก็มาจอดรถตรงนี้เลยครับทุกคนครับ นี่ครับลานจอดรถกว้างมากนะครับทุกคน ด้านขวาเป็นโรงเรียนวัดธาตุทองเนาะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ก็คือตึกเกตเวย์เอกมัย แล้วก็สถานีรถไฟฟ้าเอกมัยครับทุกคน เราเดินเข้าไปเห็นไหมครับ มีศาลาอยู่ ตรงเนี้ยเป็นที่ประจำที่ผมจะไปถวายสังฆทานตรงนี้เลยครับทุกคนครับ เราก็เดินเข้าไปตรงซอกเนี่ยครับทุกคนจะมีต้นไม้ใหญ่เลย ตรงเนี้ยร่มมาก ซึ่งเป็นริมถนนสุขุมวิทเลยครับทุกคนเนี่ยครับ ด้านขวาเป็นพระประธานองค์ใหญ่ๆ มีสังฆทานเวียนก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาของแห้งอาหารมาถวายท่านนะครับผมเนี่ยครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย บรรยากาศร่มรื่นมากครับทุกคนเนี่ยครับ แต่เดี๋ยวขอตัวไปถวายสังฆทานก่อนละกันนี่ครับ พอถวายสังฆทานสังฆทานเสร็จปุ๊บครับก็เนี่ยครับ ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับถ่ายรูปนั่งเล่นอย่างเงี้ยครับ คืออากาศมันเย็นสบายมากนะครับทุกคนบอกเลยณ ณ จุดๆนี้ครับ ต้นไม้ร่มรื่นมาก วันนี้ผมจะพาเดินไปดูว่าเขามีอะไรบ้างนี่ครับ ทำบุญตามเอ่อพระประจำวันเกิดนะครับทุกคน แล้วก็มีนะครับพระพระประธานไว้ให้ลูกศิษย์สักการะนะครับ แล้วก็มีลอยเทียนด้วยนะครับ ลอยเชิงเทียนใช่ไหมนะครับ ประมาณนั้นครับ